บ่มีเงินคำและบ่มีแหวนทองอ้ายก็คงได้เห็นแต่ภาพจำลอง
รูปร่างหน้าตาก็บ่หล่ออีพ่ออีแม่เพิ่นให้มาฐานะครอบครัวของอ้ายนี่นะพ่อแม่เพิ่นพา
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเบิร์ด หำน้อยครับวันนี้จะมารีวิว หนึ่งร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี สองพันยี่สิบเอ็ด ของผมเองนะครับผม ก็ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวไปดูคลิป แบบใน TikTok ก่อนนะครับไป
และขอสัญญาได้ไหมว่าเธอจะไม่ไปไหนคนถ้าตื่นมาไม่สบายแต่ฉันจะคอยป้อนยาถ้ากลัวว่าหนาวกายแต่ฉันจะคอยกอดหน้าไม่ต้องกลัวว่าเดียวได้ไม่ยามในคืนจันทราจะกอดเธอไปจนสาย
ชุดหน้าครับ ด้านหน้าเป็นเดิมๆครับ โรงงานตะกร้า กระจกมองข้างถอดออก แล้วก็มาดูที่ด้านหน้า เป็น วงวงล้อ ดีแม็ก หนึ่งจุดสี่ ยาง สี่ห้าทับเก้าสิบ แล้วก็ดุม ดุมแววดุมกึ่งนะครับ ต่อมาก็ เป็นเบาะนะครับผม นี่ ทรงก็ประมาณนี้ เรียบบางๆ เอกสาครสั่งได้ที่ Lazada นะครับ ต่อมาก็ จะเป็น ท่อโอราชบุรีนะครับ ผมได้มามือสองราคาประมาณ หกร้อยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ คอท่อตีเพจ โอราชบุรีพาหมก นะครับผม แล้วก็ ด้านหลัง เหมือนกันนะครับ กับด้านหน้าดุมกึ่ง แล้วก็ เป็นหูโหลดโชค หูโหลดโชค โหลดหน้าประมาณ นิ้วครึ่ง อยู่ประมาณนี้ นิ้วครึ่ง นะครับนี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครที่อยากฟังเสียงท่อ ตัวนี้นะครับผมเม้นมานะครับ เม้นมาด้านล่างคลิปแล้วก็ ใครที่อยาก แบบจัดทรงสภาพแบบนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ สภาพแบบนี้ก็เม้นมาครับเดี๋ยวผมสอนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ รถก็เดิมๆสเตอร์ยี่สิบแปดนะครับผม สิบสี่ ยี่สิบแปด เดิมๆเลยนะครับเดิมโรงงาน รถกำลัง วิ่งได้ห้าร้อยโลนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับ